พรีเซนเตอร์
ดูดิ
พรีเซนเตอร์คนหนึ่งที่ขึ้นคำว่า <laughs> บริการ rate 7เจ้า
เก็บบัตรเลย เฮ้ยขายของทางอ้อมว่ะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ไม่เคยเลื้อนเป็นคนดีจริงเปล่า
เฮ้ย
ไม่จริงอ่ะ
แกยศเขาเลยผมแกยศเขา แกเป็นรูปหน้าตัวละครผมอะ
มันไม่ใช่คนดีมันขี้โม
อุ้ยพี่ไอ้นี่บนหัวมันคืออะไรวะรูปโลโก้พี่อะ แป๊บเดี๋ยวไอ้โลโก้บนหัว
โลโก้อะไรนะ
โลโก้คุ้นๆเหมือนกูเคยเห็นในช่องช่องหนึ่งแป๊บอย่าเพิ่งกู search ก่อน
แล้วทำไมเปลี่ยนไปแล้วอ้าวงง
กูยังไม่ได้ทั้ง search เลย
โดนโดนโดน
เฮ้ย
โดนโดน
หัวมึงก็เห็นชัดเจนแล้ว แล้วมึงนั่นแหละแอดมิน
โดน
เองกูจำได้แล้ว
อะไรโลโก้อะไรไม่มีโลโก้อะไรไม่มีอะไรแปลกเลยโลโก้อะไรไหนไหนไหนโลโก้ไหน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 
อย่าหนีปัญหาครับอย่าหนีปัญหาครับคุณมาคนอื่นจะไม่ได้
อะไรโลโก้อะไรไม่คุ้นเนี่ยลองถามสองคนตรงนี้ได้เนี่ยโลโก้ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
ฟังไว้นะฟังไว้นะกูไม่เชื่อ
อย่างชอบเลย
โลโก้ไม่เห็น
เดี๋ยวกูหาแป๊บ
ไม่ดูโลโก้บนหัวโลโก้บนหัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโลโก้กูมันใส่ชื่อกูด้วยนะไอ้เหี้ย มันเรียกว่า Roblox ไอ้เหี้ย
pariwat ตัวจริง นี่ไง pariwat
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอเอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่คำถามเลยโลโก้มาจากไหน
เฮ้ย
เออขอรู้สึกเดียวกันเลย ขอรู้สึกเดียวกันเลย ขอกันเลย ขอรู้สึกเดียวกันเลย คืออะไรวะ
เบียว มันหาเสียงผมอยู่ไหม
สต็อกเกอร์ไล่ไม่ใช่
ผมรอให้
สต็อกเกอร์เลยไม่ใช่ สนุกสนาน เป็นชื่ออะไรกูยังอยู่ในเกมอยู่เลยอุ้ยอย่าไปเชื่อมันนะ
ไปดูแล้วไอ้เหี้ยชื่อมันเปลี่ยนกันแสดงว่าใช่
โอ้โห ลึกเลยโอ้โหลงลึกจังอะ แกล้งใครดีอะ ผมสามารถเปลี่ยนรูปเขาได้อะ <laughs> มียิ้มบนหัว
เฮ้ยแล้ว <laughs> เพื่อนแท้แพ้แบ็คแมนไอ้เหี้ย เพื่อนแท้
ไงก็ได้หาคำตอบทีโลโก้มันมายังไงหรือ
นั่นนี่นะ เฮ้ยดูคลิปกูนะพี่อะไรเล่า ไอ้ดูคลิปกูดูคลิปกูทำไมเล่า
คนละคน
เหี้ยกูไม่รู้แล้วแหละ
คนละคนคนละคน
แม่มันแกล้ง
หลอกให้มันเป็นแอดมินหลอกให้มันเป็นแอดมินหลอกให้มันเป็นแอดมิน
ใครจะรอยเต็มใครแพ้รอยเต็ม
ไซแลนโอลี่ไอ้เหี้ย
คานี่มันตอแหลกันนันเดียเลยเนาะนี่
ยิงสาบจ๋าอะไรกันเลย
เอาหายไปไหนวะ
ปากกามัน
แอบกันแอบคนตัวใหญ่กัน อะไรกันนะ ชอบเลยว่ะ แม่งของเล่นใหม่
โดนยับแบบ
เห็นรู้สึกแปลกจังเลยเห็นโลโก้ตัวเองอยู่บนหัวคนอื่น
นมขายดีกว่า
เฮ้ยมันคิดว่า <laughs> ไอ้คนนั้นเป็นผมจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยโคตรดีเลยอ่ะรู้สึกดีมากเลยอ่ะ
เรียกอ่ะ
ไม่เชื่อครับโม ไหนหลักฐาน เอาหลักฐานมาโชว์ นี่โลโก้ช่องมันก็คุ้นๆแล้วเนี่ยบอกไม่ใช่
ไม่ได้ถาม
เฮ้ยเขาคิดว่าคนนั้นเป็นผมจริงๆนะ
โดน
ไม่ออกไงประเด็นน่ะแล้วกูอยู่นี่ เขาพูด โอ้มันเขารู้นิสัยผม
pariwat ขโมยโมเดลข้าไป แกใช้ไอเทมสลับตัวแล้วข้างใต้ pariwat แล้วเขาก็เอาลากเขา ตัวไปแล้วตัวก็ต้องรับกรรมมันโดนเด็กทั้งเซิร์ฟลุมถามพี่มีของไหมพี่ไป
ชอบเลยให้คนอื่นรับกรรมเนี่ยชอบเลย
pariwat ได้ร่างกายแล้ว pariwat ออกไป
ยังอยู่อีกเหรอ
ใช่ แค่แต่งตัวคล้ายๆแต่ชื่อไม่คล้าย
ให้
เวลา10 วิ
ทำไมพี่ชายฉันถึงเป็นอัศวินรัตติกาล
แล้วพี่จะไปรู้ไหมเนี่ย
หัวแม่งเลย บังไว้บังไว้ไม่ให้บังไว้ไม่ให้เห็นไม่เห็นโลโก้อัศวินรัตติกาลบังไว้
แบบมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมมันต้องแบบอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ยเหม็น
แม่เฮียใครเสก
มีนะ
อ้าว
ไม่ได้ทำ
อะไรอ่ะเดี๋ยว
ก็นั่นแหละประมาณนั้น
ตัวจริง
แม่กูได้ไปรอ10
มันคิดว่าเป็นตัวจริงไงดีละดีดี
ตัวจริงเลยครับไอ้น้อง
เฮ้ย
แค่นี้ยังไม่พอยังไม่สะใจ
ยังไม่สะแก่ใจ
ไหนโดนแค่นี้ไม่พอ
ยัดเยียดกันยัดเยียดกันยัดเยียด
แอดมินอยู่ไหนแอดมินอยู่ไหน แอดมินมานี่ดิแอดมิน
ถามก็เลยอะไร
เฮ้ยกูโดนแล้ว
เรียบร้อย
โดนหนมนาแล้วเพื่อน
เฮ้ย
แม่จ๋า
ใครไม่หา pariwat โอ้โห
ไอติมมาส่งไปแล้ว
ได้ไหนไม่ได้หรอ อ๋อกูเล่นคนเดียวพอ
ไอ้เลย
ปิดไว้ปิดไว้ไม่เห็นโลโก้อัศวินรัตติการปิดไว้ ปิดไว้
ไม่ใช่ปะ
โลโก้ฉันด้วยปิดโลโก้ฉันด้วย
เข้ามาปิดไว้ ปิดไว้ไม่เห็น
ในโลโก้อะ
จริงๆอ่ะ
โอ้โห เรียกกูเป็นหมา
หมกที่ไม่เห็นเลย
เป็นการบอกที่ไม่เห็นเลย
ใส่หน้าลุงตู่ ใส่หน้าลุงตู่
วันนี้เรามากินนมน้านี่มา เร็วมามีขนมให้กิน
ลุง กลุ่มลุงตู่
ไม่ใช่
หนมน้าหนมน้า
อะไรนะ
มีขนมน้าหนมน้าอยากกินขนมตาแล้ว
หนมน้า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 
หนมน้ำไม่ว่าหนมน้าใส่ผมอีก ผมผิดอย่างอ่ะ
เดี๋ยว
หนุ่มน้าหนุ่มน้า
ทำไมโลโก้ไม่เป็นรูปทำไมเป็นรูปประยุทธ์วะ
ตาหนุ่มน้าหนุ่มน้าเร็วข้าง
โลโก้ประยุทธ์
หนุ่มน้าหนุ่มน้าใต้มีอ่ะ
เรียบร้อย
เฮียอะไรเนี่ย
ไอ้ชัก
ใต้เท้ามีอ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ชัก
ไอ้เหี้ย YN กูมีครบไม่ YN กูมีครบทุกคนเลยเหี้ยรูปประยุทธ์ด้านบนเนี่ย
แล้วก็เป็นทุกคนเลย
ยายไม่มีนี่
มะม่วงหัวโตอีกแล้ว
ไอ้นี่มันต้องใส่ให้ครบทุกอันเลยไหม
ไปแล้วโดนส่งไปแล้วตัวอะไร
นี่เปลี่ยนยศเลยโอ้ยมีสี่รูปเลย
ยัดใหญ่เลย
มีทุกอันเลย
มาครบเลย
โอ้โหครบเซต
มาครบ มาครบเลยเวอร์ชันแรกจนเวอร์ชันล่าสุด
เคยเป็นเพื่อนกับ
เอาโลโก้
เต็มจังเลยครับ
เอาลาวาบัก ลาวาบัก โลโก้ลาวาบัก
ลาวาบัก
ลาวาบัก
ไหนดูต่อไป
ใช้บริการ
หรือใช้บริการลาวาบัก
หมดแล้วผม หมดแล้วแอดมินหมดแล้ว
ไหนเฉาก๊วย
นี่
แต่ว่าชาวก๊วย
นี่โปใส่ยาโลโก้เรา
รอให้คุณอยู่สักใครสักคนหนึ่งจะมีรูปชาวก๊วยอยู่บนหัวพรีเซนเตอร์
ดูดิ
พรีเซนเตอร์คนหนึ่งที่ขึ้นคำว่า ชาวก๊วยชากังลาว บริการเลท7 9
เก็บบัตรเลย เฮ้ยขายของทางอ้อมว่ะ
ได้ลูกเลโก้อะไรไม่ได้ได้ประยุทธ์
อยากโดนลูกปืนไอ้นั่นยัดเข้าทวารหนักอะไร
ดู
รับไม่ได้รับไม่ได้อันนี้โลโก้อะไรเนี่ย
ไม่รู้คนอื่นได้อะไร
เอาลูก
ตู่เหมือนเดิมเหอะ
เอาลูกตู่มาครับกูดอมไม่ได้ครับเอาลูกตู่
วงของไหนลูก
ได้โลโก้
กูไม่ยอมเอาลุงตู่คืนมา
เอา
โดนหัว
โดนชื่อกูหมด
เลยทีเดียวโอ้ยเหี้ยโอ้โหตบจบแล้ว
ดูกูเตะเลย
ไปเอาน้ำมันมา
เฮ้ยอยู่ๆก็ไฟดับ
มึงรีบมาให้ไวเลยน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย ไอ้มินครับผมขอโทษครับขอสัญญาว่าจะไม่เลื้อนอีกแล้วครับ
疲れたこの恋愛は特別な宝物だたとえ未来はネガティブだ今ダンスダンスダンス僕たちは今だろうに。